ครับสำหรับหน้าที่ 54 นะครับ เป็นการถามนะครับว่า นั่น นี่ คือ สัตว์อะไรหรือเปล่าก่อนอื่นเรามาดูความหมายของสองคำนี้ก่อน This กับ that นะครับแปลว่า นี่ นี่that แปลว่านั่น นี่ก็คือ อยู่ใกล้ใช่ไหมใกล้นั่นอยู่ไกลนะครับทีนี้ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าเนี่ย This is a cat นี่คือแมว That is a fish นั่นคือ ปลาทีนี้เนี่ยนี่คือบอกเล่าทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็น ประโยคคำถาม yes no question นะครับเราจะเปลี่ยนโดยการ สลับที่กันครับ จาก this is เป็น is this นะครับวิธีการ เป็นคำถามนะครับ มันก็คือคำถาม yes no question จาก that is ก็เป็น is that is that นะครับนี่เราก็จะได้คำถามมานะครับนี่การตอบนะครับคำถามก็ เมื่อกี้บอกนะครับเป็นการตอบ yes no ใช่ไหมครับใช่หรือไม่ใช่ครับyes it is นะครับ เราจะแทน a cat โดย it เลยครับ it ต่อไป no นะครับถ้าสองคำถามนี้ตอบเหมือนกันนะครับก็คือมี yes no นะครับ it isn't นะครับนะครับ ก็ แบบนี้นะครับคำถามนะครับเดี๋ยวเรามาดู ในภาพนิดนึงนะครับถามว่า is this a dog? Is this a dog? No, it isn't. It's a monkey. นี่คือ ตอบคำตอบที่ถูกต้องไปด้วย ต่อไป is that a giraffe? Yes, it is.
Is this a rabbit? สังเกตเขาชี้อยู่ใกล้ๆนะ This คือใกล้ใช่ไหม Yes, it is. Is that a bird? No, it isn't. It's a bat. ก็แบบนี้นะครับ การเปลี่ยนเป็นคำถามคือสลับที่กันนะครับ จากบอกเล่านะ เป็นคำถาม yes no นะครับ ครับ สำหรับหน้า 57 นะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่า เขาให้ทำอะไรนะครับ มาดูตอนที่ 1 นะครับ เขาให้เราเติมเนี่ยคำถามและคำตอบให้ถูกต้องนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูคำศัพท์ ในแต่ละภาพก่อนนะครับว่ามันคือคำศัพท์อะไรนะครับ จะได้เอาไปเติม จะได้เอาไปใช้ในการเติมนะครับ เริ่มจากภาพแรกครับก็คือ violin ภาพที่สอง ภาพที่สองนะครับ เอ้ย ภาพสองอยู่นี่ครับ นะครับ เขามีคำถามอยู่สองคำถามก็คือ is that sorry is this กับ is that นะครับ ก็คือฝั่งนี้นะครับ ให้เราตั้งคำถามโดยใช้ is this นะครับ ส่วนฝั่งนี้เนี่ย ให้ตั้งคำถามโดยใช้ is that เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์แต่ละภาพก่อนนะครับ violin นะครับ อันนี้แหวนนะครับ ก็คือ ring นะครับ เขียนไว้ใต้ภาพเลยครับ ring ก็คือแหวนนะครับ ต่อไปนะครับ เข็มหมุดนะครับ พินนะครับ แล้วก็ zebra ม้าลายนะครับ เขียนคำศัพท์ไปก่อนนะไม่ตรงกับภาพนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูนะครับ เดี๋ยวจะตั้งคำถาม ข้อที่1นะครับ คำถามก็คือ is this a violin ก็ใส่ด้านหลังนี้เลยนะครับ เหมือนที่เราได้เรียนไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ทำเป็น ก็ ตอบ yes ก็ให้มาแล้ว โอเค ทีนี้คำถามนี้ก็คือ is this a ring นะครับ No, it isn't. Is a คำถามนี้ก็คือเราจะถามเป็นอะไรก็ได้นะครับ ที่ให้มันตอบ no ครับ ให้มันตอบว่าไม่ใช่ครับ อาจจะถามเป็น สิ่งของอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวทำข้อ2นี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวทำข้อ 2 นี้ให้ดูนะครับ สีเหลืองนี้นะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ ข้อ 1 ลองเติมเอาเองนะครับ ต่อไปข้อ 2 เนี่ย เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ คำถามมาก่อน Is this ก็เป็นต้องคำตอบคือ no ใช่ไหมครับต้องถามอย่างอื่น ก็เอาเป็น เอาเป็นเหรียญแล้วกันนะครับ เหรียญก็คือ coin นะครับ Is this a coin ใช่เหรียญหรือเปล่า นี่คือเหรียญหรือเปล่า ตอบว่า no is isn't ครับ ตอบว่า is a ring ประมาณนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เติมได้เลยครับ ทีนี้ฝั่งนี้เนี่ยลองทำเอาเองนะครับ ข้อที่ 1 เนี่ย คำตอบเป็น no ฉะนั้นเนี่ยเราต้องเปลี่ยนคำถามเนี่ยเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะครับ อย่างเช่นนี้เราจะเปลี่ยนเป็น coin เป็นเหรียญนะครับ ตอบคือ no นะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ครับสำหรับหน้า 58 นะครับ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ เขาจะให้เลือกเราวงกลมเนี่ยคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวจะออกเสียงให้ฟังนะครับ ว่าเวลาตอบเนี่ยคำถามหรือตอบคำตอบยังไงนะครับมาเริ่มต้นด้วย สังเกตตรงนี้ก่อนครับ ชี้มือนะครับ ก็คือ this ใช่ไหมครับทีนี้คำถามเมื่อกี้ที่เราเรียนไปนะครับ เราใช้อะไรครับ มี it is แล้วก็ if นะครับเลือกเลยนะครับ แล้วตอบ yes it อะไรครับ มี is if หรือ in นะครับ เดี๋ยวจะออกเสียงให้ฟังตอบไปเลยนะครับ ต่อไปสังเกตตรงนี้นิดนึงอยู่ใกล้นะครับ เราใช้อะไรนะครับ มี this that แล้วก็ they นะครับอยู่ไกลนะครับ สังเกตตรงนี้ครับ มี it is not นะครับ sorry it isn't นะครับ it isn't ใช้ในการกรณีตอบว่ายังไงนะครับ มีคำตอบเลือกก็คือมี yes oh หรือ no นะครับ ตรงนี้ it มี r นะครับ ที่ทำผ่านมาแล้วนะก็ลองดูตรงนี้ แล้วก็ในภาพนี้มันคืออะไรนะครับ ตามตัวนี้นะ มี cup jug หรือ jar นะครับ ต่อไปนะครับ อ่ะอยู่ไกลนะครับ Is that a ต้องถามว่าอะไรถึงจะตอบ no ได้นะ Umbrella horse sorry horse house no it they หรือ this นะครับ is a horse house หรือ hen นะครับ เดี๋ยวจะให้คำศัพท์เพิ่มไปนะครับ ช่วยในการทำนะครับ อาจจะเขียนความหมายลงไปด้วยก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการฝึกนะครับ สามารถเปิดไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ช่วงต้นคลิปนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องการถามในนี้นะครับ นะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ไม่เข้าใจก็ถามได้ครับ หรือมีข้อเสนอแนะอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ